สวัสดีค่ะนะคะคุณผู้ชมนะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียน งวดวันที่ยี่สิบแปดนะคะตรงกับวันศุกร์นะคะเราก็มาดูเลขเด่นเลขวิ่งนะคะแล้วก็ชุดน้อยตัวนะคะกันต่องวดนะ ค่ะนะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะชุดคัดมาเน้นๆนะคะหกคู่เด่นนะคะ งวดวันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์นะคะ เลขเด่นนะคะของเซียนใบนะคะให้เด่นเจ็ดรองห้านะคะอันนี้เป็นแนวทางของเซียนใบนะคะ เด่นเจ็ดรองห้าของพ่อเฮงนะคะมีสามมีหกเอาบ่คือกัน มีสามมีหกมีห้านะคะอันนี้เป็นสูตร ของพ่อเฮงนะคะสูตรหลักหน่วยแปดหลักหน่วยห้าหลักหน่วยหนึ่งและหลักหน่วยสี่นะคะส่วนของเซียนเปนะคะงวดแรกจะแหกหมานบอนะคะให้เด่นหนึ่ง อ่ะล่างเด่นหนึ่งนะคะบนเด่นเจ็ด นะคะเพิ่นก็ให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะคะล่างเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะ เด่นเจ็ดนะคะเด่นเจ็ดรองห้า เด่นเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ตัวเด่นนะคะเจ็ดสามห้าสามหน่วยสามนะคะ เลขเจ็ดนี่ชนกันเกือบทุกเสี้ยนนะคะกำหานี่มาติดนะคะเด่นเจ็ดรองห้า นี่ตัวกันนะคะเจ็ดหนึ่ง เบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับห้าห้านะคะ ชุดสามตัว ห้าเจ็ดสาม สองเจ็ดเจ็ด อ่านะคะ ทบทวนตัวเลขนะคะสรุปหวยลาวนะคะรวมเซียนนะคะ เด่นเจ็ดนะคะรองห้านะคะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหลักหน่วยหนึ่งหลักหน่วยสองหลักหน่วยสามนะคะ แล้วก็ตัวกันเจ็ดแปดห้าหกตัวเด่นห้าหกเบิ้ลเจ็ดเจ็ดและห้าห้านะคะ ชุดสามตัวนะคะห้าเจ็ดสามสองห้าสามและสองเจ็ดเจ็ดนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะสูตรหวยลาวรวมเซียนนะคะ ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณนะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะกับมีเขามีหลุดนะคะ